อันนี้คือตัวที่ผลิต 2020 ผมได้มา 2 ปีแล้วนะครับ ก็คือเป็นป้ายไซส์แบบนี้ลองดูนะ นี่เห็นไหม มันก็จะเป็นป้ายที่เป็นตัว โลโก้ใหญ่ๆหนาๆหน่อย แล้วก็มี MR 530ก็จะหนากว่าเขานะครับ แล้วก็จะเป็นตัวเลขรหัส serial นะครับ แล้วก็จะเป็นรหัสที่ 4 แถวแบบนี้เนาะ มี MFC นะครับ แล้วก็เดือนแล้วก็ slash นะครับ ปีที่ผลิตนะครับนะครับ ก็จะเป็นล็อกผลิตนะ แล้วก็มี QR code แล้วก็นี่ก็จะเป็นป้ายไทยที่เพิ่งเข้ามาที่ผมได้มานะครับ เดือน 11 ปี 2022 นะครับ ก็จะสังเกตว่าตัวอักษรมันจะเล็กไปหมดเลยคราวนี้ นะฮะ เล็กไปหมดเลย นะครับ แต่ตัวที่เป็น ชื่อรุ่นก็จะเป็น MR530 KMW ก็จะเป็นตัวหนาของเขาอยู่ดี อยากให้สังเกตตรงนี้นะครับ เห็นไหม เส้นที่ขีดเนี่ยก็จะมีความ คมชัด แล้วก็จะไม่ได้ทิ้งระยะจากตัวอักษรมากนะครับ คือตัวอักษรจะเต็มช่องพอดีเลย อันนี้เป็น Made in China นะครับ